วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับนะคะการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ นักเรียนบอกครูได้ไหมว่าทำไมเราต้องศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และทำไมเราต้องเรียนประวัติศาสตร์ใครสามารถตอบครูได้บ้าง
เราจะได้รู้ว่าเมื่อเมื่อสมัยก่อนเขาใช้ชีวิตกันยังไง
อ่าถูกต้องใช่ไหม เรื่องราวทางประวัติศาสตร์หรือเรื่องราวในอดีตนะคะทำไมเราต้องไปศึกษามันมันผ่านมาแล้วเราปล่อยผ่านได้ไหม ไม่ได้นะคะ อย่างที่ฮอนบอกนะคะอย่างที่เพื่อนบอกว่าการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะจะทำให้เรารู้เรื่องราวในอดีตนะคะว่ามีความเป็นมาอย่างไรนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะในในวันนี้นะคะ ซึ่งจะเรียนเกี่ยวกับ การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์กับหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในยุครัตนโกสินทร์นะคะแต่วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ เรายังไม่ได้เริ่มเรียน ครูถามก่อนนักเรียนคิดว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์มีกี่ขั้นตอน ใครตอบครูได้บ้าง เอ มีใครตอบได้บ้างไหมว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์มีทั้งหมดกี่ขั้นตอน
ห้าขั้นตอนค่ะ
ห้าขั้นตอนอ่าห้าขั้นตอนนี้ใครตอบได้บ้างว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ตอบได้ไหม อาจจะตอบไม่ได้อ่า การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะเหมือนอย่างที่ครูบอกว่ามันเป็นการศึกษาเรื่องราวในอดีตนั่นเองนะคะซึ่งวิธีการที่เราจะศึกษาทางประวัติศาสตร์เรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะต้องมีวิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาเพื่อให้เกิดกระบวนการนะคะที่นักประวัติศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยใช้ในการศึกษาค้นคว้าเรียบเรียงเหตุการณ์ต่างๆนั่นเองนะคะเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องราวในอดีตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เพื่อนบอกไปว่าการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะมีวิธีการทั้งหมดนะคะ ในการศึกษาเนี่ยมีห้าขั้นตอนนะคะ เหมือนที่เราเนี่ยเรียนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเราเรียนวิทยาศาสตร์แล้วก็มีวิธีการนะคะวิธีการทางทางวิทยาศาสตร์นะคะเหมือนกันนะคะเวลาเราจะศึกษาค้นคว้าเรื่องราวในอดีตหรือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการทางประวัติศาสตร์ซึ่งมีทั้งหมดห้าขั้นตอนนะคะ ดังนี้นะคะ ขั้นที่หนึ่งคืออะไร การกำหนดหัวข้อนะคะสมมุติ
ครับไม่เห็นรูปครับมันอยู่หน้าไหนแล้วคะ
ครูคะหน้ามันยังแชร์อยู่การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อยู่เลยค่ะ
อ้าวเหรอ แป๊บนึงนะลูก อ่ะเห็นยังเห็นยังขั้นบันไดเห็นยัง
แน่นอน
ยังค่ะ
ยังค่ะ
ยังไม่มาอีกเหรอ สักครู่ เนี่ย เห็นยังลูก
ยังค่ะ
ยังค่ะ
เห็นแล้วครับ
โอเค วิธีการทางประวัติศาสตร์ห้าขั้นตอนเสียงมอไซค์ใครเนี่ย อ่านักเรียนปิดไมค์ก่อนก็ได้นะคะวิธีการทางประวัติศาสตร์ห้าขั้นตอนนะคะมีทั้งหมดห้าขั้นตอนนะคะขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องนะคะกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา เช่นสมมุติหนูสนใจเกี่ยวกับ วัดมงคลบพิตรนะคะหรือวัดมหาธาตุในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะหนูอยากรู้ว่าทำไมเศียรพระเนี่ยไปอยู่ในต้นไม้นะคะหนูก็ต้องกำหนดหัวข้อหรือตั้งคำถามขึ้นมาก่อนนะคะหัวข้อที่ตัวเองเนี่ยสนใจที่จะศึกษานะคะเสร็จแล้วขั้นที่สองนะคะก็คือขั้นที่จะรวบรวมข้อมูลและหลักฐาน ทำไมจะต้องมีหลักฐานเพราะว่าอะไรใครตอบครูได้ ใครตอบครูได้ว่าทำไมต้องมีหลักฐานเวลาศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ทำไมต้องมีหลักฐานใครตอบครูได้บ้างเอ่ย
ไม่มีความน่าเชื่อถือเหรอคะ
ถ้าไม่มีหลักฐานก็พูดไม่ได้
อ่าถูกต้องนะคะเป็นคำตอบที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่ามันจะได้เกิดความน่าเชื่อถือสมมุติว่า หนูบอกว่าเศียรพระเนี้ยมาอยู่ในต้นไม้ได้มีคนจับไปวางแล้วหนูไม่มีหลักฐานแล้วหนูไปพูดให้คนอื่นฟังหรือหนูไปศึกษาแล้วไม่มีหลักฐานหนูจะเชื่อถือไหมเชื่อถือไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
เออเหมือนที่เหมือนเหมือนเหมือนตัวอย่างง่ายๆใกล้ตัวเรานะคะมีคนบอกว่าเห็นเพื่อนขโมยของขโมยเงินเราในกระเป๋านะคะ มีคนมาบอกมีบอกมีคนมาบอกว่าเนี่ยเห็นเพื่อนขโมยเงินในกระเป๋านะแต่ไม่มีหลักฐาน แล้วมาฟ้องครูคุณครูก็ไม่เชื่อเพราะว่าไม่มีหลักฐานนั่นเองนะคะอันนี้หลักฐานก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถรวบรวมข้อมูลได้อย่างละเอียดและก็น่าเชื่อถือนั่นเองนะคะ พอขั้นที่สามนะคะคือการตรวจสอบข้อมูลและหลักฐานนะคะ การตรวจสอบข้อมูลและหลักฐานเราต้องดูด้วยว่านะคะข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมีแหล่งที่มาเนี่ย มีมีกี่ที่แล้วทำการตรวจสอบว่าเป็นจริง จริงหรือเท็จน่าเชื่อถือมากแค่ไหนนั่นเองนะคะ ขั้นที่สี่คือการสรุปความรู้นะคะการสรุปเราได้ข้อมูลได้หลักฐานทุกอย่างแล้วเราก็ทำการสรุปเสร็จแล้วขั้นสุดท้ายคือการนำเสนอข้อมูลนั่นเองทีนี้การนำเสนอเนี่ยนะคะก็แล้วแต่รูปแบบนะคะอาจจะทำเป็นนิทรรศการเป็นรายงานก็ได้นะคะเหมือนที่ครูสมมุติครูให้นักเรียนเนี่ยไปศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มาหนึ่งเรื่องพอขั้นสุดท้ายหนูก็อาจจะนำเสนอเป็นกลุ่มนะคะเป็นโครงงานส่งครูก็ได้นะคะมีใครสงสัยในห้าขั้นตอนทางประวัติศาสตร์นี้ไหม ไม่มีนะ โอเค ขั้นที่หนึ่งนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าเป็นการกำหนดหัวข้อที่จะศึกษานะคะเป็นการกำหนดหัวข้อที่เราจะศึกษาคือการกำหนดคำถามนั่นเองว่าเราเนี่ยอยากรู้เรื่องอะไรสนใจเรื่องอะไรและอยากหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรอันนี้เป็นตัวอย่างหัวข้อที่ครูยกมาให้ดูนะคะหัวข้อที่หนึ่งเขาสนใจเรื่องความเป็นมาของจังหวัดเชียงใหม่ นักเรียนเคยสงสัยไหมว่าทำไมโรงเรียนเราทำไมต้องชื่อรอดเสวกวิทยาทำไมจังหวัดนี้ต้องชื่อจังหวัดเชียงใหม่ทำไมสถานที่ต่างๆทำไมสถานีรถไฟภาชีทำไมต้องชื่อว่าภาชีนักเรียนเคยตั้งคำถามเหล่านี้ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะเป็นการกำหนดหัวข้อที่จะศึกษานะคะต่อมาหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่เขายกตัวอย่างมาเครื่องแต่งกายของคนในสมัยรัตนโกสินทร์ครูถามนิดนึงนักเรียนคิดว่านะคะในอดีตกับปัจจุบันการแต่งกายแตกต่าง
ครูครับอันนี้ครูยังอยู่อันไหนเหรอครับ
ตอนนี้ค้างอยู่หน้าแผนภาพความคิดค่ะ
อะไรนะคะ อ่าแป๊บนึง สไลด์ครูมันน่าจะดีเลย
มาแล้วครู
อ่าเห็นแล้วใช่ไหม เห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้วค่ะ
ค่ะ
อ่าครูพูดไปตั้งนานเลยใช่ไหมเมื่อกี้ การกำหนดหัวข้อที่จะศึกษาว่าง่ายๆเป็นการกำหนดหัวข้อที่เราสนใจนะคะที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ครูถามนิดนึงนักเรียนคิดว่าการแต่งกายของคนในปัจจุบันและอดีตแตกต่างกันไหมลูก
แตกต่างค่ะ
แตกต่างกันเพราะอะไร เพราะว่าอะไรลูก
ยุคสมัยและความนิยมเปลี่ยนค่ะ
เพราะสมัยก่อน
ความนิยมเปลี่ยน ความทันสมัยเปลี่ยนไหม ความทันสมัยเปลี่ยนไหม ในปัจจุบันมีอะไรมากขึ้น เทคอะไรอ่าเทคโนโลยี
เทคโนโลยีค่ะ
เทคโนโลยี
ใช่ไหม สมัยก่อนปู่ย่าตายายครูเล่าให้ฟังว่านะคะ ขี่เกวียนนะคะ ไปตลาดนะคะ สมัยนี้มีเกวียนไหม รู้จักเกวียนเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
นักเรียนรู้จักเกวียนไหมลูก
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
อ่าที่ใช้วัวนะคะ ใช้วัวใช้ควายลากนั่นเองนะคะ และอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ที่เขากำหนดมาคือวัดสำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยแหละ หัวข้อนี้แหละที่ครูจะให้นักเรียนไปศึกษานะคะ ต่อมาความเป็นมาของธงชาติไทย อันนี้เป็นหัวข้อนะคะ หัวข้อสี่หัวข้อนี้เป็นการกำหนดหัวข้อตัวอย่างขึ้นมาให้นักเรียนดูว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะศึกษานะคะ ต่อมาขั้นที่สองนะคะ คือการรวบรวมข้อมูลและหลักฐาน อย่างที่ครูบอกและเพื่อนๆบอกว่าทำไมต้องมีหลักฐานทำไมต้องรวบรวมข้อมูล ในเมื่อเราจะต้องการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เราจะต้องทำการรวบรวมข้อมูลและหลักฐานเพื่อให้มีความน่าเชื่อถือนะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนั่นเองนะคะ อ่านเรียนดูนะคะ การรวบรวมข้อมูลและหลักฐานคือการกำหนดคำถามและหัวข้อที่จะศึกษาขั้นต่อไปคือรวบรวมข้อมูลนะคะ เก็บเรื่องราวที่จะศึกษามาเป็นหลักฐานประเภทต่างๆ หลักฐานก็มีหลักฐานชั้นต้น นักเรียนรู้จักหลักฐานชั้นต้นไหม เสียงมอไซค์บ้านใครเอ่ย นักเรียนรู้จักหลักฐานชั้นต้นไหมลูก
ไม่ค่ะ
หลักฐานชั้นต้นจำง่ายๆเลยคือเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆนะคะ เช่นพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยามีการจัดแสดงหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ในในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆ ก็จะมีพวกดาบพวกชุดพระมหากษัตริย์ที่ใส่รบสมัยก่อนที่เขาจัดอยู่ในตู้แสดง อันนั้นเรียกว่าหลักฐานชั้นต้นนะคะเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ส่วนหลักฐานชั้นรองนะคะ หลักฐานชั้นรองก็คือหลักฐานที่เกิดนะคะ เกิดการศึกษามาแล้วนะคะ หลักฐานชั้นรองนะคะ เป็นหลักฐานที่เกิดจากการศึกษามาแล้วนะคะ นักเรียนยังเห็นสไลด์ของครูใช่ไหมลูก
ยังเห็นสไลด์ของครูค่ะ
เห็นค่ะ
อ่าหลักฐานชั้นรองก็คือเป็นการไปศึกษาหลักฐานชั้นต้นมา แล้วนำมาตีพิมพ์เป็นหนังสือเรียนเป็นอะไรอ่ะ เป็นหนังสือทางประวัติศาสตร์เนี่ยเรียกว่าหลักฐานชั้นรอง นักเรียนพอจะแยกออกไหมคะว่าหลักฐานชั้นต้นและชั้นรองแตกต่างกันยังไง พอจะเข้าใจไหมเอ่ย ฮัลโหล
พอเข้าใจอยู่ค่ะ
อ่า ว่าง่ายๆหลักฐานชั้นต้นก็คือเกิดอ่าเป็นหลักฐานที่เกิดณช่วงเวลานั้นนะคะเช่นพระนเรศวรสู้รบกับพระมหาอุปราชาทิ้งดาบไว้หนึ่งเล่มแล้วก็ณปัจจุบันก็ได้เก็บดาบเล่มนั้นนะคะไว้เป็น อะไรอ่ะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่อให้คนอื่นได้ศึกษาเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาทำทำการจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาอันนั้นน่ะเรียกว่าหลักฐานชั้นต้นส่วนหลักฐานชั้นรองก็คือเป็นหลักฐานที่ผ่านการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มาแล้วนำมาทำเป็นหนังสือบ้างทำ เป็นเอกสารต่างๆบ้างเรียกว่าหลักฐานชั้นรองนะคะเป็นหลักฐานที่ผ่านการศึกษามาแล้วแล้วก็มาทำเป็นหนังสือเป็นพวกเอกสารทางประวัติศาสตร์ โอเคนะแยกออกนะคะ ต่อมานะคะหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร บอกครูได้ไหมลายลักษณ์อักษรว่าง่ายๆเลยเป็นหลักฐานที่มีตัวอะไรคะ
หนังสือค่ะ
อ่าตัวหนังสือนักเรียนลองยกตัวอย่างหลักฐานที่มีลายลักษณ์อักษรให้ครูฟังได้ไหม
ศิลาจารึก
จารึกค่ะ
อ่าศิลาจารึกอะไรอีก
พงศาวดารค่ะ
พงศาวดารอ่าบางคนไม่รู้จักพงศาวดารพงศาวดารก็คือเป็นเรื่องราวเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องราวของพระมหากษัตริย์นั่นเองเรียกว่าพงศาวดารจดหมายเหตุนะคะเช่นสมัยก่อนเวลามีเรื่องอะไรต่างๆเขาก็จะมีการส่งจดหมายเหตุเป็นจดหมายทางราชการนะคะ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือว่าง่ายๆไม่มีตัวหนังสือเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นหม้อไหมีด กำไลสมัยก่อนเศียรพระอะไรเงี้ยพระพุทธรูปนะคะเป็นหลักฐานไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาขั้นที่สามนะคะคือ การตรวจสอบข้อมูลและหลักฐาน นักเรียนไม่ต้องไปสนใจตัวหนังสือเยอะแยะนะคะก็คือเป็นการประเมินความน่าเชื่อถือนั่นเองของหลักฐานที่เราได้มาข้อมูลที่เราได้มาว่ามีความน่าเชื่อถือไหมนะคะว่า ใครเป็นคนตีพิมพ์และ นะคะและหลักฐานที่ได้มาเนี่ย มันสมบูรณ์แบบแค่ไหนนั่นเองที่เรานำมาอ้างอิงนั่นเองนะคะคือขั้นที่สาม ขั้นที่สี่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะนักเรียน ต่อมาขั้นที่สี่ คือการสรุปความรู้ เอ้ย ไปขั้นที่ห้าแล้วค่ะ ขั้นที่สี่คือการสรุปความรู้นะคะ เป็นการนำข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบมาแล้ว มาทำการศึกษามาแล้ว หาเนื้อหารวบรวมข้อมูลแล้วนำมาสรุปนั่นเองนะคะ ก็คือนำเหตุการณ์ต่างๆมาสรุปไล่เลียงเหตุการณ์นะคะ สุดท้ายคือการนำเสนอข้อมูลนั่นเอง อย่างที่ครูบอกว่าได้ได้ข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ขั้นสุดท้ายคือการนำเสนอแล้วแต่ว่าเราจะนำเสนอในรูปแบบไหน อาจจะเป็นการเขียนเรียงความ การเล่าเรื่องหรือการจัดนิทรรศการก็ได้นะคะ นักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ อ่า โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยห้าขั้นตอนมาให้นักเรียนดู อ่าอันนี้คืออะไร ใครเคยไปเที่ยวบ้าง อยู่ที่อะไรเนี่ย อยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ย
กาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรี
เคยไปเที่ยวไหมลูก
เคยค่ะ
ไม่เคย
เคยสะพานข้ามแม่น้ำอะไรคะ
แม่น้ำแคว
แม่น้ำแควค่ะ
ค่ะ
สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ มีความสำคัญยังไง ก็คือเป็นสะพานที่สำคัญนะคะ สายหนึ่ง สมัยนั้นนะคะ กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยได้เกณฑ์ไพร่ไพร่พลเชลยศึกนะคะ มาร่วมกันสร้างสะพานนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะไปสู่ประเทศอะไร ประเทศพม่านั่นเองนะคะ ซึ่งสะพานนี้กว่าจะสร้างเสร็จเนี่ย คนล้มตายเป็นจำนวนมากเลย แล้วก็ถูกทรมานถูกทุบตีอะไรเงี้ยนะคะ ก็กว่าจะได้เป็นสะพานนี้ขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างจะ ทรหดนะคะ เรียกอย่างหนึ่งว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรื่องราวที่สนใจคือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ มาดูว่าเขาใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ห้าขั้นตอนในการศึกษาเรื่องนี้ได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เรียนเนี่ยไปทำบ้างนะคะ อ่ะ การกำหนดหัวข้อนะคะ เขาสนใจหัวข้อนี้สะพานข้ามแม่น้ำแควสร้างขึ้นเมื่อใด เพราะอะไรถึงสร้างขึ้นมา อันนี้เป็นหัวข้อที่เขา สนใจที่จะศึกษา การกำหนดหัวข้ออยู่ขั้นที่เท่าไหร่ลูก ขั้นที่เท่าไหร่
ที่หนึ่งค่ะ
อ่าขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งคือการกำหนดหัวข้อ เขากำหนดหัวข้อขึ้นมาว่าเขาเนี่ยสนใจเรื่องเรื่องการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควว่าสร้างขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็เพราะอะไรถึงสร้างขึ้นมา เสร็จแล้วการรวบรวมหลักฐานนะคะ เขาก็ไปรวบรวมหลักฐานต่างๆจากที่ไหนบ้าง เช่นห้องสมุดพิพิธภัณฑ์นะคะ สงคราม แล้วก็ไปที่สถานที่จริงเลยคือสะพานข้ามแม่น้ำแควที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็หอสมุดแห่งชาตินะคะ เห็นไหมคะว่าเขาอะรวบรวมหลักฐานโดยใช้นะคะ แหล่งข้อมูลเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เขาไปทำการรวบรวมหลักฐาน ต่อมานะคะ หลักฐานที่เขาได้นะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็จะมีอะไรคะ โอ้เยอะแยะเลยนะคะ จากรายงานกองทัพบัญชาการทหารสูงสุดเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็บันทึกบันทึกของนากามูระนะคะ ผู้บัญชาการกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งมันมีการบันทึกเป็นเรื่องราวเป็นตัวหนังสือขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้แผนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็คือใช้หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนี้นะคะ ครูไปไวเกินไปไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ครับ
พอ
ใช่ค่ะ
พอพอจะเห็นภาพพอจะเข้าใจบ้างไหมคะ
พอเข้าใจค่ะ
อ่าเข้าใจนะ
ใช่ค่ะ
โอเค ถ้าไม่เข้าใจถามได้ ต่อมาหลักฐานที่เขารวบรวมได้ที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่มีตัวหนังสือนะคะ ก็คือหนึ่งเลยสะพานข้ามแม่น้ำแควสองภาพถ่ายนะคะ เกี่ยวกับสะพานนี้นะคะ แล้วก็ไปดูภาพยนตร์เกี่ยวกับการการอะไรเกี่ยวกับการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ แล้วก็ถึงขั้นตรวจสอบ พอได้หลักฐานปุ๊บก็ทำการตรวจสอบข้อมูลและหลักฐานนะคะ ซึ่งการตรวจสอบข้อมูลและหลักฐานของเขานะคะ โดยใช้เขาใช้อะไรคะสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยเป็นตัวอย่างหลักฐานนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้ดูนะคะ การทำอ่าทำการศึกษาหลักฐาน หลักฐานที่เขาได้มาคือหลักฐานอะไร ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ แล้วใครเป็นผู้สร้างนะคะ อันนี้คือเขาหาหลักฐานกำลังหาหลักฐานอยู่นะคะ ก็คือกองทัพทหารญี่ปุ่นนั่นเองเป็นผู้สร้างสร้างที่ไหน สร้างที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ สร้างขึ้นเมื่อไหร่นะคะ เขาก็ไล่เลียงเหตุการณ์ขึ้นมานะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลและหลักฐานนั่นเองนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เขาก็ทำการสรุปเหตุการณ์สรุปความรู้ที่ได้มานะคะ นักเรียนก็จะเห็นตามผังนี้นะคะ ว่าเหตุการณ์ที่เขาสนใจก็คือเกี่ยวกับสะพานข้ามแม่น้ำแควใช่ไหมลูกนะคะ ซึ่งบุคคลที่มีความเกี่ยวข้อง มันต้องมีบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องแน่นอนสะพานนี้ก็คือทั้งมีชาวไทยชาวญี่ปุ่นและเชลยศึกจากชาติต่างๆนะคะ มีชาติใดบ้างอ่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกันออสเตรเลียฮอลันดานะคะ นิวซีแลนด์ พวกชวา พวกยวน มาลายู พม่าอะไรเงี้ย เยอะแยะมากมายเลย ก็คือเป็นบุคคลที่มีความเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นเรื่องราวนะคะนำมารวบรวมเป็นหลักฐานนะคะ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ มีอยู่สองปัจจัยนะคะ หลักฐานที่เขาได้มาคือการสู้รบระหว่างญี่ปุ่นกับฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ แล้วก็ญี่ปุ่นต้องการเดินทัพนะคะ จากประเทศไทยไปสู่ประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่า อันนี้คือการสรุปความรู้ที่ได้มา เขาไปหาข้อมูลมาครบแล้วเขาสรุปนะคะ ความรู้เป็นแผนภาพความคิดนี้ออกมา เสร็จแล้วนะคะ การนำเสนอนะคะ เขาก็จะนำเสนอนำเสนอโดยการเขียนเรียงความหรือการจัดนิทรรศการนะคะ อันนี้ก็เป็นการ อ่านำเสนอข้อมูลนะคะ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับสะพานข้ามแม่น้ำแควสมมุติว่าถ้าครูให้นักเรียนนะคะ ไปศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ นักเรียนจะสามารถทำได้ไหม โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ห้าขั้นตอนนี้ อ่า เดี๋ยวให้ยกตัวอย่างดีกว่า อ่า นักเรียนเห็นสไลด์หน้าหน้านี้ไหมคะ ขั้นบันได ขั้นบันไดนักเรียนเห็น
เห็นค่ะ
อ่า โอเค
เห็นค่ะ
อ่ะ สมมุติว่าครูให้นักเรียนนะคะ ไปรวบรวมและทำอ่าทำรายงานเกี่ยวกับวัดที่สำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในอดีตนะคะ มาหนึ่งวัด นักเรียนจะสามารถทำได้ไหมโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ห้าขั้นตอนนี้
น่าจะทำได้นะคะ
ได้ค่ะ
น่าจะทำได้
ขัดใจได้
น่าจะทำได้ใช่ไหม อ่า ทีนี้จะเอาจะเอาวัดหรือจะเอาเรื่องราวที่สนใจ จะเอาเรื่อง
เรื่องราวที่สนใจค่ะ
เรื่องราวที่สนใจค่ะ
อ่าเรื่องราวที่สนใจ แต่เรื่องราวที่สนใจจะต้องเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เช่นสมมติหนูสนใจเกี่ยวกับชื่อของสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชี
ประวัติศาสตร์
ทำไมต้องต้องชื่อนี้ นักเรียนก็ ก็ไปรวบรวมข้อมูลแล้วกำหนดหัวข้อที่จะศึกษาขึ้นมา เช่น สมมุติหนูสนใจเรื่องอะไรอ่ะ ทำไมอ่าอำเภอภาชีถึงชื่อว่าภาชี นักเรียนก็ขั้นที่หนึ่งหนูก็กำหนดหัวข้อเลยว่า เพราะอะไร เพราะเหตุใด อำเภอภาชีถึงชื่อว่าภาชี อ่ะ อันนี้คือหัวข้อที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วหนูก็ไปรวบรวมข้อมูลและหลักฐานนะคะ อาจจะเป็นอินเทอร์เน็ต หนังสือเรียนหรือถามสอบถามผู้รู้ หรืออาจจะมาที่สถานีรถไฟเลยก็ได้นะคะ มาถามนายนายสถานีหรือมาหาข้อมูลที่สถานีก็ได้นะคะ เสร็จแล้วตรวจสอบข้อมูลและหลักฐานนะคะ ก็อย่างน้อยๆนะคะ ข้อมูลเนี่ยมันจะต้องมากกว่าหนึ่งหนึ่งแหล่งที่มาเพราะอะไรลูก เพราะว่าอะไร มันจะได้ดูอะไรคะ น่าเชื่อ
ถือ
นั่นเองนะคะ ถ้ามีแค่แหล่งเดียวเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆเขาเขียนขึ้นมาหรือเปล่านะคะ พอไปดูอีกอันนึงอ่าข้อมูลตรงกันแสดงว่าข้อมูลที่เราได้มามีความน่าอะไรคะ น่าเชื่อถือนั่นเอง ถ้าสมมุติเราหาแหล่งที่มาหนึ่งหนึ่งที่มาสองที่มาสามที่มาตรงกัน แสดงว่าข้อมูลที่เราได้มานั้นมีความน่าเชื่อถือแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ดูหลักฐานแยกหลักฐานมีหลักฐานชั้นต้น เอ้ยหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหนูก็เขียนแยกมาว่ามีอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วก็สรุปความรู้ทั้งหมดนะคะ ที่เราไปศึกษามาเสร็จแล้วนำเสนอคุณครูนั่นเองนะคะ สักครู่นะลูก แป๊บหนึ่ง